สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันคือเก่านะครับพี่น้องกับเซียนขอนแก่นนะครับ แนวทางหุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปแนวทางวันที่ 27 เดือน 8 พ.ศ. 2567 ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สรุปผลวันที่ 27 เดือน 8 นะครับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 27 เดือน 8 ก็คือ เด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 ด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 0 กลับไปวิ่งรูด 9 ได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับวิ่งรูด 0 นะครับ FC ทางช่องที่มีทุนหลาย ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่แม่นว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับ ก็ได้เฮคือเก่า ถ้ามา 0 กับ 9 นะครับพี่น้องเนาะ ถ้ามา 0 กับ 9 บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใด ได้เฮแน่นอนครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สรุปผลกันเด้อพี่น้อง จับคู่วิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่ไปที่ พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง วิ่งรูด 0 จับคู่นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 09 เบิ้ลก็คือ 00 99 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 0 จับคู่ เจาะเน้นๆ ไปที่ 02 03 05 06 วิ่งรูด 9 เจาะเน้นๆ ไปที่นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 92 93 95 และก็ 96 ส่วน 04 94 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันก็คือ 3 5 6 8 นะครับ สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 35 36 38 56 58 แล้วก็ 68 ครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 27 เดือน 8 นะครับ เด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับ มาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับ วิ่งรูด 0 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 03 05 03 05 06 08 ตัวกันก็คือ 08 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 03 05 06 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องเนาะ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 95 96 และก็ 98 ตัวกันก็คือ 98 ด้วยพี่น้องเด้อ ส่วน 93 95 96 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ในกรอบด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ในกรอบครับ อ่ะ สำหรับสรุปผลกันครับพี่น้อง มาเบิ่งกับสำหรับสรุปผลวันที่ 27 เดือน 8 นะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับพี่น้องครับ บน 088 ล่าง 17 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็เข้าไปที่วิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง กับเลขกำลังวันเด้อครับพี่น้องเด้อ 08 นะครับ แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่ง 0 นะครับพี่น้อง ลาวสตาร์เข้าเฉพาะวิ่ง 0 นะครับ หุ้นแรกแหกมันก็คือเข้า 0 นะครับ เข้าวิ่ง 0 นะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับเฉพาะกิจนะครับ มาตามกันต่อ เฉพาะกิจบน 513 นะครับ ล่าง 92 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 ล่างเด้อพี่น้องเด้อ มาเลยครับพี่น้อง มาให้พี่น้องได้เห็นแล้ว วิ่งรูด 9 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 92 นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 92 กับมา 92 ครับ ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเฉพาะกิจนะครับ ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ นอยรอบเฉพาะกิจนะครับ เอฟซีทางช่องเขาก็มาเบิ่งกันต่อเนาะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง สำหรับปกติก็ผ่านไป เอ้ย สำหรับเฉพาะกิจนะครับ ก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่า มาเบิ่งกันครับต่อ มาเบิ่งต่อกันครับ นอยรอบพิเศษบน 153 ล่าง 13 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับพี่น้อง 35 53 นะครับพี่น้องเด้อ ไผทำตามเซียนขอนแก่นได้เฮคือเก่าครับ ได้เฮแน่นอนครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับเด้อ ดีใจนำเอฟซีทางช่องนะครับ ที่ตามเซียนขอนแก่นนะครับเนาะพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ สำหรับนอยรอบปกตินะครับพี่น้อง นอยรอบปกติบน 880 ล่าง 89 นะครับพี่น้องครับ 880 ล่าง 89 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 0 บนนะครับพี่น้องเด้อ วิ่ง 0 บน จับคู่กับเลขกำลังวันหรือนำไปวิ่งไปรูดนะครับ กสิมา 0880 นะครับ หรือว่า 19 ประตูครับ 8008 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เด่นวิ่งรูด 0 ก็ไปจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 08 นะครับ มา 80 ถือว่าเข้าคือเก่าครับพี่น้อง นอยรอบปกติ ส่วนล่างนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันกับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 27 ก็คือ 9 นะครับพี่น้อง 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 98 นะครับ ตัวกันมา 89 นะครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าเขาคือเก่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องบ่ว่าสีจุดตำแหน่งไหนถ้านำไปเล่น19 ประตูได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับนอยรอบปกติก็2เด้งเนาะพี่น้องเนาะ2เด้งนะครับ สำหรับ FC ทางช่องเขาก็มาตามกันต่อครับนอยรอบ VIP นะครับพี่น้องเด้อ VIP ครับพี่น้องครับบน 600 ล่าง 20 ครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมาอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับ VIP บน 600 ล่าง 20 เข้าวิ่ง0บน0ล่างเลยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเข้าวิ่ง0บน0ล่างนะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่เบิ้ลนะครับ00นะครับบนนะครับพี่น้องเข้าไปที่00เบิ้ลนะครับบนส่วนล่าง เจาะเน้นๆไปที่02มา20คือเก่าพี่น้องครับก็ถือว่าเข่าแล้วครับพี่น้องเนาะได้เฮคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับ FC ทางช่องนะครับเซียนขอนแก่นค่ะแสดงความดีใจนำ FC ทางช่องครับพี่น้องดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่านะครับ สำหรับ VIP นะครับ2เด้งคือเก่าพี่น้องครับ2เด้งไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องเด้อค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับไปทำตามเซียนขอนแก่นได้เฮแน่นอนครับพี่น้องสำหรับวิ่งรูด 9 กับวิ่งรูด0นะครับเซียนขอนแก่นนี่น่าไปที่วิ่งรูด0นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับค่ะมาเห็นแน่นอนเนาะครับพี่น้องเนาะวิ่งรูด0นะครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้องเนาะได้เฮกันนะครับพี่น้องสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันที่ 27 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับทำตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าครับบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเอามาตามกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับวิ่ง เลขวิ่งประจำวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับสิจับคู่จอเน้นๆให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเตรียมแคปหน้าจอคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าบ่ยากเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิวางแนวทางรัฐบาลไทยให้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อสำหรับชุดที่3นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ เลขประจำวันที่ 28 นะครับ เด่นวิ่งรูดวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 ด้วยครับพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิวงกลมให้พี่น้อง แล้วก็เอฟซีทางช่องพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นขึ้นหน้าจอให้ เอฟซีทางช่องก็เตรียมแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เซียนขอนแก่นก็ได้บอกไว้แล้ว ถ้าเอฟซีทางช่องบ่ทันก็กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อ กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นก็เชื่อแน่ใจ เชื่อแน่นะครับว่าเอฟซีทางช่องนะครับ ของเซียนขอนแก่นเก่งกันทุกคนอยู่แล้วครับพี่น้อง บ่ได้บอกยากเนาะครับ เก่งกันทุกคนอยู่แล้ว ยกเว้นเซียนขอนแก่นคนเดียวครับพี่น้องที่บ่เก่ง และก็มีแต่เสนอแนวทางให้เอฟซีทางช่องได้เบิ่งกันครับพี่น้อง เฮ็ดอย่างอื่นบ่เก่งเด้อครับพี่น้องเด้อ บอกตรงๆ เซียนขอนแก่นบ่เก่งคนเดียว แต่คนอื่นในช่องเซียนขอนแก่นนะครับ ในช่องนะครับผม เอฟซีทางช่องเก่งกันทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ ดีใจนำเอฟซีทางช่องนะครับ ที่มีแต่คนเก่งๆ นะครับ เฮ็ดแล้วเฮ็ดจั่งใดแคปหน้าจอเพิ่นก็คงสิรู้กันหมด แต่เซียนขอนแก่นก็เพิ่งจะเรียนรู้มาเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่บ่เก่งครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 กับวิ่งรูด 9 กับวิ่งรูด 8 ด้วยครับ งวดประจำวันที่ 28 นะครับ วิ่งรูด 9 กับวิ่งรูด 8 เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 9 เลยครับพี่น้องเด้อ สำหรับเอฟซีทางช่องที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดก็ถ้ามา 9 กับ 8 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้องเด้อ 9 8 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 99 88 ครับพี่น้องครับ สำหรับเอฟซีทางช่องนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 เลยครับพี่น้อง สายวิ่งสายรูดนะครับ ถ้ามา 9 กับ 8 ได้เฮแน่นอนครับ มาเบิ่งวิ่งรูด 9 จับคู่นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 91 นะครับพี่น้อง 92 94 95 ครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด 8 นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 81 82 84 แล้วก็ตามมาด้วย 85 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง 93 83 กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่ 4 คู่หน้าเน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าเน้นๆ แล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆ นะครับพี่น้องครับ เน้น 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายด้วยครับ เอฟซีทางช่อง พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟซีทางช่องก็คงสิรู้จักกันดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเอฟซีเก่ารู้กันเรียบร้อยนะครับ เก่งกันอยู่แล้วนะครับ รู้จักกันดีแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเอฟซีใหม่ยังบ่ทันรู้ก็หยับเข้ามาเลยครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งหลายๆ เลยครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ เบิ่งให้จบคลิปสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหน และก็ กันทุนตรงใดนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยครับ แคปหน้าจอครับพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่นก็คือ 981 ชุด เบิ้ลก็คือ 99 และก็ 88 ครับพี่น้องครับ 99 และก็ 88 ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นไปที่ 91 92 94 แล้วก็ 95 เด่นวิ่งรูด 8 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 81 82 84 85 ครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางนะครับ 93 83 กันทุนเลยครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้านะครับ 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายนะครับ ส่วนเลขกำลังวันก็คือ 1 2 3 เอ้ย 1 2 4 7 นะครับเนาะ สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 12 14 17 24 27 แล้วก็ 47 ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 8 เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 9 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ วิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 97 นะครับพี่น้อง 91 92 94 และก็ 97 ตัวกันก็คือ 97 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่งรูด 8 นะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 82 84 แล้วก็ 87 ตัวกันก็คือ 87 ครับพี่น้อง 87 ส่วนตัวนึก 81 82 84 91 92 94 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยอยู่ในกรอบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ทางช่องอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับพี่น้อง บอใบไม้สระอี ทอทหารสระอี ใส่จุดครับพี่น้อง ใส่จุด อย่าลืมใส่จุดตรงนี้ครับพี่น้อง ใส่จุดเข้าไป แล้วก็จิ้มไปที่ BT นะครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปเลยครับ BT นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาเลยครับพี่น้องเด้อ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมา ให้ FC ทางช่องนะครับ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาให้ FC ทางช่องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับ แคปหน้าจอเอา 93 83 กันทุนครับ เน้น 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 28 เดือน 8 28 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้อง ก็เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับพี่น้องครับเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอแจ้งนิดนึงครับพี่น้องครับ FC ทางช่องพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง หนึ่งคนกดติดตามได้ครั้งเดียวด้วยครับพี่น้องเด้อหนึ่งคนกดติดตามได้ครั้งเดียว ส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวัน กดติดตามหนึ่งคนกดได้ครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ที่ FC ทั้งช่องนะครับที่มาเข้ามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับเซียนขอนแก่นเซียนขอนแก่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันนะครับเซียนขอนแก่นค่ะ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่านะครับพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับพี่น้องครับพิจารณาไปนำกันนะครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อครับ FC ทั้งช่องเด้อครับพี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะครับถ้าคิดว่า แนวทางของเซียนขอนแก่น สิเดินดีต่อไปก็ขอให้พี่น้อง เล่นพอได้ลุ้นเด้อครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเล่นอย่างมีสตินะครับพี่น้องให้พี่น้องนะได้เฮได้ปังกันเด้อสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ